อ้าว ฮัลโหล สวัสดีชาวไทยที่ที่ใช้ iPhone กันทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมนะครับ โอดินนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว กระดาษ จิ๋ว ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้ว ก็มาเริ่มแกะกันเลย นี่ผมซื้อมาในราคา สี่สิบ บาทนะครับ อ๋อ เฮ้ย มาเริ่มแกะกันเลย What อ๋อ สี มันเป็นสีอ่ะ อือหือกลิ่นคล้ายๆอ่ะ คล้ายๆอ่ะ ที่มันเป็นผ้าเอาไว้แปะ ผ้าที่เอาไว้พันแผลเลยอ่ะ กลิ่นเหมือนงั้นแหละ กลิ่นเหมือนพลาสเตอร์นั่นแหละ เออ เสียดายมันเป็นสีอ่ะ อยากได้แบบไม่มีสีอ่ะ ไม่เป็นไร นี่กระดาษก็เล็กประมาณนี้นะ ที่ผมซื้อมาเพราะผมขี้เกียจตัดเองนะ ก็เลยซื้อมา แล้วผมมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือ อันนี้เอาไว้ทำอะไร ใช่ครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไร คุณฟังไม่ผิดครับ ผมถาม นี่ครับ นี่ใช้ทำอะไรครับ มันใช้ทำอะไรครับ นะ ใครไปลงคลิปตอนนี้เนี่ย เนี่ย นี่มันใช้ทำอะไร นี่ใช้ทำอะไร บอกผมด้วยนะครับ มันแถมมากับคอมของผมนะครับ ก็ แค่นี้แหละ ก็มีแค่นี้แหละ เออ ไม่มีอะไรมาก ก็ ปิดได้ เปิดปิดได้ เออ อ๋อ นี่ ทุกคนครับ อันเนี้ย มันเป็นสีกระดาษด้วย อ๋อ นึกว่ามันเป็นสีของอันนี้อย่างเดียว เสียดาย มันเป็นสีอ่ะ ผมอยากได้แบบไม่มีสี ไม่เป็นไรเขาหน้าอะ แบบสีก็ได้อะ ชอบกลิ่นมันอะ ใครชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน ใครรู้นี่คืออะไรคอมเมนต์ด้วย บาย